สวัสดีครับท่านผู้ปกครองครับ ก็มีเรื่องที่จะต้องเรียนให้ผู้ปกครองรับทราบ ในส่วนของเรื่องของสเต็ปการบริหารจัดการ และวิธีการจัดการเรียนการสอน ในช่วงระยะเวลาแห่งการวิกฤต ก็ว่าได้นะครับ จากสถานการณ์ ที่เป็นปัจจุบันนี้นะครับ มันทำให้โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ ต้องมีการปรับ วิธีจัดการเรียนการสอน ให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน และผู้ปกครองครับที่ผ่านมาในช่วงระยะเวลา 2-3 อาทิตย์ โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ก็ได้ พยายาม ที่จะกระทำการ ให้ ได้ผล ที่ดีที่สุดสำหรับลูกๆนักเรียนของผม ด้วยวิธีการคิดที่หลากหลาย นะครับเพื่อนำมายัง ผลที่จะ ดำเนินการต่อให้กับโรงเรียน วันนี้ ก็เป็นวันที่ต้องชี้แจงผู้ปกครองให้รับทราบเพื่อความกระจ่าง ในการที่จะ มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน ระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครอง นะครับที่ผ่านมา 2-3 อาทิตย์ อยู่ในช่วงระยะเวลาแห่งการ หาข้อมูล และก็ตัดสินใจ นำข้อมูลทั้งหมดได้มาวิเคราะห์ สรุปได้อย่างนี้ครับ ที่ผ่านมาโรงเรียนมีวิธีการจัดการเรียนการสอนอยู่ช่วงหนึ่งในช่วงการทดลอง ก็ตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภา จนถึงวันที่ 26 มิถุนายน นะครับก็จะเป็นวันสุดท้ายแห่งการ เรียนการสอนออนไลน์ในช่วงระยะเวลาดังกล่าว ก็ทำให้โรงเรียนได้รับทราบข้อมูลต่างๆเพื่อจะใช้เป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนใน วันเปิดภาคเรียนก็คือวันที่ 1 กรกฎาคม มีอยู่ช่วงหนึ่ง นะครับทั้งทีมบริหาร ทั้งสมาคมทั้งกรรมการสถานศึกษา ก็ได้คุยกัน แล้วก็มีแนวความคิดว่าเราจะจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์อย่างเดียว ท่านผู้ปกครองครับโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่มีจำนวนห้องเรียนทั้งหมด อยู่ 64 ห้อง ถ้าตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข หรือสคบค ก็ให้เราจัดการเรียนการสอน บนพื้นฐานของจำนวนนักเรียนที่ห้องเรียนละไม่เกิน 25 คนหรือประมาณ 20-25 เมื่อมาดูจำนวนนักเรียนของนักเรียนอนุบาล ทั้งหมดแต่ละห้องเรียนเกิน 25 คน นั่นก็แสดงว่าเราต้องจัดการเรียนการสอน เป็น2ห้องเรียนต่อ1ห้องเรียนก็หมายความว่ายกตัวอย่างป .1/1 เราก็ต้องจัดเป็น2ห้องเรียนก็คือป .1/1A และ B นั่นแสดงจาก64คิดออกมาเรียบร้อยก็จะเป็น118ห้อง ไม่ใช่ห้องเรียนทำให้ห้องเรียนในโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ไม่เพียงพอก็เลยเป็นที่มา ของการที่จะต้องมีห้องเรียนเพิ่มขึ้น ซึ่ง จากการพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์ ผมยังมีความคิดเห็นว่าการเรียนการสอนแบบ onsite อย่างเดียวเนี่ยน่าจะมีผลดีกว่า onsite ออนไลน์ ด้วยเหตุผลต่างๆนานาที่คุยไป นะครับก็เลยเป็นที่มาต้องหาสถานที่ เรียน onsite โดยการไปติดต่อหลายๆที่หนึ่งในนั้นก็คือ โรงเรียนพาณิชยการศรีธนา ก็ เริ่มดิว นะครับภาระในการจะเกิดขึ้นต่างๆหมวดเงินที่จะใช้ในการเป็นค่าช่วงค่าเช่า ก็มีกฎระเบียบของทางสพฐ.เป็นตัวกำหนดหนึ่งในนั้นก็คือหมวดรายได้ฐานศึกษาที่ไม่สามารถที่จะใช้ไปจ่ายค่าเช่าได้ เพราะในหมวดรายได้ฐานศึกษา ก็ได้ระบุ การใช้เงินไว้แต่ละหมวดละหมวดก็เลยเป็นที่มาว่า เราจะขอความ อนุเคราะห์จากผู้ปกครอง ในการช่วยเหลือค่า เช่า เป็นที่มาว่าเราได้ตัดสินร่วมกันเราสรุปร่วมกันว่า ให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการค่าเช่าเดือนละ150 บาทต่อคนก็เป็นที่มาก็ดำเนินการไปในส่วนวัสดุอุปกรณ์การดูแลรักษาความปลอดภัยสถานที่การตกแต่งการซ่อมแซมอะไรต่างๆนานา โรงเรียนจะใช้งบประมาณในส่วนของโรงเรียนดำเนินการได้ ก็เลยเป็นที่มาลักษณะ ดำเนินการไปได้สัก ระยะหนึ่ง นะครับการดำเนินการก็เดินต่อไปได้ระยะหนึ่งก็มีทั้งแต่ผู้ปกครองที่เห็นชอบและไม่เห็นชอบ แล้วก็เกิดจากการสำรวจความเห็นชอบผู้ปกครองก็ได้สัดส่วน ผู้ที่เห็นชอบกับการ onsite ก็ประมาณ 80% ผู้ที่เห็นชอบกับการ onsite และก็ออนไลน์ก็ประมาณ 20% ก็ดำเนินการไป แต่ทีนี้ในการดำเนินการไปที่จะต่อก็มีวิธีคิด ที่แตกต่างกันอยู่นิดหนึ่งทำให้โรงเรียนต้องมาปรับกระบวนการจัดการเรียนการสอนใหม่ ซึ่ง ถ้ามองไปแล้วนะครับวิธีการคิดที่จะสอน onsite ออนไลน์ และก็ onsite อย่างเดียวเนี่ยมันก็ต้องมีทั้งข้อดีข้อเสีย ผู้ปกครองบางท่าน อาจจะชอบวิธีการ onsite ผู้ปกครองบางท่านก็อาจจะชอบวิธีการ onsite ออนไลน์ผู้ปกครองบางท่านก็มีความพร้อม ส่วนผู้ปกครองบางท่านก็อาจจะไม่มีความพร้อมในเรื่องของเด็กของลูกที่ต้องดูแล ก็ โรงเรียนก็รับทราบ ปัญหาต่างๆก็เลยเป็นที่มาของการต้องตัดสินใจให้ แนวทางการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน ต้องสรุปเป็นแนวทางใดแนวทางหนึ่ง ก็เลยมีการหารือกัน นะครับอยู่ช่วงหนึ่งวันนี้ก็เลยมาตัดสิน ร่วมกันว่า โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ขอยึดแนวทางการจัดการเรียนการสอนเป็นแบบ onsite ออนไลน์ การยึดแนวทางการจัดการเรียนมาเป็น วิธีการแบบ onsite ออนไลน์ สืบเนื่องจากจำนวนห้องเรียนในโรงเรียนไม่เพียงพอ นะครับก็จะต้องมีการแบ่งนักเรียนมาเรียน นะครับแบ่งนักเรียนมาเรียน ที่โรงเรียน นะครับโดยเราจัด แบ่งนักเรียนออกเป็น2ส่วน อย่างนี้นะครับ เราต้องเรียนก่อนครับว่าการเรียน onsite ออนไลน์ นะครับเราทำในระดับชั้นป.1 ถึงป.6 เท่านั้น ส่วนนักเรียนระดับชั้น อนุบาล 2 และ 3 เราเรียน onsite ที่โรงเรียนเต็มจำนวน เราบริหารจัดการเรื่องจำนวนห้องเรียนเรื่อง จำนวนห้องเรียนต่อห้องขยายห้องเรียนให้ นะครับ ระดับอนุบาลเรียน onsite เต็มรูปแบบที่โรงเรียนมาโรงเรียนทุกวัน ส่วนมาตรการที่จะรองรับโรงเรียนก็ได้ดำเนินการไปส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะดำเนินการให้ดีที่สุดเท่าที่จะ ปัจจัยที่จะเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน ส่วนรูปแบบการจัดการเรียนการสอน onsite ออนไลน์นะครับ ก็เป็นรูปแบบที่สลับ กันมาเรียนของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 นะครับรูปแบบที่ 1นะครับเริ่มกันตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะครับรูปแบบที่ 1 กลุ่มที่ 1 ก็คือเป็นนักเรียนชั้นป.1 ป.3 ป.6 นะครับ มาเรียนวันจันทร์ พุธศุกร์ ส่วน วันอังคารวันพฤหัสก็เรียนออนไลน์ป.1 ป.3 ป.6 มาเรียน onsite วันจันทร์พุธศุกร์ที่โรงเรียน แล้วก็วันอังคาร วันพฤหัสเรียน onsite อยู่ที่บ้าน กลุ่มที่ 2 กลุ่มชั้นนักเรียนป.2 ป.4 ป.5 ก็มาเรียน onsite ที่โรงเรียนวันอังคาร กับวันพฤหัส ส่วน วันจันทร์วันพุธวันศุกร์ ก็เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน ทำอย่างนี้ 1 เดือน แล้วก็มีการสลับเปลี่ยน นะครับ1 3 6 เรียนจันทร์พุธศุกร์ได้1เดือนก็เดือน ต่อไปสิงหาก็เป็น2 4 5มาเรียนจันทร์พุธศุกร์ ท่านผู้ปกครองไม่ต้องงงนะครับส่วนรายละเอียดเดี๋ยวเราจะชี้แจงแล้วก็จะมีข้อมูลถึงท่านผู้ปกครอง นะครับนี่ก็คือเป็นการเรียนการสอนที่เราจัดไว้อยู่ช่วงหนึ่ง วิธีการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่เรายึดแบบ onsite ออนไลน์นะครับเริ่มการจัดการเรียนการสอนก็ตั้งแต่วันที่1กรกฎาคม เป็นต้นไปนะครับส่วนในรายละเอียด วิธีการหรือมาตรการต่างๆนะครับโรงเรียนจะได้นำเสนอกับสมาคม ผู้ปกครองและครูเรียนเป็นผู้เข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจและ อนุมัติอนุญาตให้โรงเรียนดำเนินการตามมาตรการที่เรา ได้คิดร่วมกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ มีความ ตระหนักดีว่าจะต้องทำให้ท่านรู้สึกปลอดภัยที่สุดเมื่อท่านส่งลูกเข้ามาอยู่ในโรงเรียน สำหรับในส่วนของ เมื่อโรงเรียนตัดสินใจ ร่วมกันทั้งหมดแล้วว่าเราจะจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ออนไลน์ นะครับนั่นก็แสดงว่า ข้อมูลข่าวสารเมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมานั้นสรุปได้ว่า โรงเรียนจะไม่มีการเรียกเก็บ ค่าใช้จ่ายจากผู้ปกครองไม่ว่าหมวดใดๆก็ตาม ส่วน นะครับการแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง ในส่วนของค่าเทอม มันจะมีหมวด บางหมวดบางรายการ ที่ในการเก็บเงินบำรุงสถานศึกษา แล้วโรงเรียน ไม่ได้ใช้ในปีการศึกษานี้หรือภาคเรียนนี้ ก็โรงเรียนก็พิจารณาว่าในปีการศึกษาต่อไปโรงเรียนก็อาจจะ ลดในการเก็บ ค่ากิจกรรมพวกนั้นลง แต่ณเวลานี้เราไม่สามารถที่จะคืนเงินให้กับผู้ปกครองได้ในหมวดในรายการบางรายการเอาเป็นว่า ปีการศึกษาต่อไปโรงเรียนจะพิจารณาในการลดค่าเทอมในหมวดที่เรา ไม่ได้ทำกิจกรรมในช่วงสถานการณ์ไม่ปกตินี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอได้รับความขอบคุณและก็ ผู้ปกครองทุกคนที่ให้ความ ช่วยเหลือและก็ชี้แนะแนวทางในการที่จะจัดการเรียนการสอน ก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่เราได้คิดร่วมกันทำร่วมกันครับ ขอบคุณครับ